สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนจากบ่าวเชดกินเที่ยวตะลอนทัวร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเที่ยวไปทำบุญ ไป ไหว้สักการะขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่ วัดจุฬามณี อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดจุฬามณี ตำบลบางช้าง อำเภออัมพวา จังหวัดสสมุทรสงครามแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศภายในวัดครับ วัดจุฬามณี ท้าวเวสสุวรรณโณ วัดจุฬามณี อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม วัดนี้ดังมากเลย ดัง เพราะว่ามีคนมาแบบขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มีโชคมีลาภ ถูกหวย ก็เลยเป็นข่าวดังครับ คนก็เลยมาเยอะ ตอนนี้ที่ ที่วัดจุฬามณีเขาเปิดให้ ญาติโยมไป สักการะขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณได้ทั้งวันทั้งคืนเลยครับ วันนี้ผมก็มาตอนกลางคืนเหมือนกัน มาถึงนี่ประมาณเที่ยงคืนครับ กำลังเดินดู บรรยากาศการไหว้ขอพรองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ อันนี้ล้วงไหครับ ล้วงไหจะมีตัวเลขอยู่ในอยู่ในอยู่ในลูกกลมๆ เป็นการเสี่ยงดวงหลังจาก หลังจากไหว้ขอพรหลังจากทำบุญเสร็จ เสี่ยงดวงแล้วแล้วก็เอาไปซื้อหวย นี่เป็นคำบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณครับ วันนี้มีคนมาขอพรเยอะพอสมควรวันนี้ ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะเพราะว่า ช่วงดึกๆมันไม่ค่อยร้อนด้วย กลางวันนี่คนเยอะ กลางคืนยังพอ ยังพอทำบุญง่ายหน่อยเพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อันนี้คือคำบูชาท้าวเวสสุวรรณโณ ใครที่อยากมาเที่ยวมาทำบุญมาขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณก็มาได้นะครับที่วัดจุฬามณี อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามครับ นี่นี่คือของแก้บนครับ มีดอกดอกกุหลาบสีแดงแล้วก็พวกผลไม้ แล้วก็จุดประทัด จุดประทัดเพื่อถวายเพื่อบนบานศาลกล่าว อันนี้เป็นพานบายสี